ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน อยู่กับผม JD TY วันนี้ผมอยู่ในเกมของ Minecraft Pocket Edition เวอร์ชันดูเวอร์ชัน 0.8 Alpha Build 8 ตัวหนังสือกูเป็นไรวะเนี่ยทำไมไม่ขยับ โอเค เราจะไปเล่น Survival กัน ซึ่งจริงๆเนี่ย ขอพูดอะไรก่อนนะ ผมแม่งเล่นมาแล้วอ่ะเนี่ย ดูดิ ผมเล่น ผมสร้างบ้านเนี่ย ผมเล่น ผมสร้างบ้านเว้ย ผมแบบไปหาเหล็กมา2 เม็ดอะ คือพวกเราแบบจริงๆอะ ผมถ่ายแล้วเว้ย เนี่ย จริงผมถ่ายแล้วเว้ย แต่แม่งเมมเต็ม โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ เครื่องอัดแม่งเลยหยุดอัด แล้วก็แม่งไฟล์เสีย ลำบากกูเลยครับ ตอนนี้ครับ ก็ สำหรับใครที่ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ฝากกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งนะเพื่อจะไม่ทราบการแจ้งเตือนเนาะ โอเค เดี๋ยว ก่อนอื่นเราจะเล่าโปรเจกต์ก่อน โปรเจกต์ที่ผมจะทำนะครับ ก็คือ เราจะทำสิ่งที่เรียกว่า เอาชีวิตรอดนะครับ ก็คือผมจะมาทำ Minecraft เอาชีวิตรอดเวอร์ชันเก่าตัวนี้นั่นเอง เราจะเดินทางไปฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งเป็นที่เกิดผมเนาะ ก็คือแต่ตอนนี้ผมย้ายมาตรงนี้ สิ่งที่เราจะไปเนี่ย นะครับ มันจะทำให้เราเจอสิ่งที่เรียกว่า ทรายนะครับ ซึ่งก็ฝั่งนู้นมันจะมีทะเลทรายเนาะ แล้วก็เดินไปกันเลยนะครับ โอ้คิดแล้วก็ยังแบบไม่หายนะ ที่แบบ ผมแม่งแบบไฟเสีย คือแบบหัวร้อนจัดเลยนะ โอ้ก็เลยต้องมานั่งอัดใหม่ครับท่านผู้ชมครับ ขออภัยด้วยนะที่ถ้าไม่ได้มาเห็นแบบตอนผมบวกกับ creeper บวกกับ skeleton อะไรเงี้ย ขออภัยที่ท่านแบบไม่ได้มาเห็นนะครับ เสียใจจริงๆอ่ะ หดหูใจนะ โอเคมา เดี๋ยวเราจะเอาคือต้นแรกที่เราจะปลูกเลยนะ นี่ครับ หรือพืชที่ท่านต้องรู้จักอย่างแน่นอนนะ แค่มองเห็น เพิ่งมาเห็นก็รู้แล้วอ่ะ มาเห็นก็รู้แล้ว นี่แหละครับผมมือสิ่งที่เรียกว่า cactus ใช่ไหมวะถูกป่ะเนี่ย ถูกต้องครับผม มันคือ cactus นะ This is the cactus นะครับ cactus จะทำให้เราอยู่รอดนะครับ บอกเลย cactus มันสามารถเราเป็นเกาะกำบังได้ มันช่วยให้เรานะ ซึ่ง ผมจะไปปลูกนะครับ แต่ว่า ทำไมมันมีแค่8บล็อกไว้เนี่ย เดี๋ยวผมจะวางไว้แถวนี้ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวผมจะปักไว้แถวนี้ ผมจะไปแค่5บล็อกพอนะ เปลืองนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นขอบแมปนะครับ ดังนั้นก็ เฮ้ย มีหมูว่ะ เฮ้ย หมูมันใช่แค่หลอดเลี้ยงป่าวะ ผมจะไว้ชีวิตหมูสักตัว2ตัวนะ เอาไว้แบบ ช่วยเหลือนะ ตอนนี้สัตว์ตัวแรกที่ผมคิดว่าจะเลี้ยงก็คือ ไก่ นะครับ ตอนเนี้ยผมคิดว่าผมจะเลี้ยงไก่นะครับ มันจะช่วยผมได้อย่างแน่นอน <laughs> ไก่ เฮ้ย ฝั่งนู้นมันมีสิ่งที่เรียกว่า อะไรวะ ต้นไผ่ ต้นไผ่ ตาย drop นะ มันต้อง drop แน่นอนล่ะ โอเค เปิดประตู โอเคครับ อันนี้เป็นกล่องอะไร กล่องล่างนี่หว่า ผมเก็บไว้กล่องไหนวะ ผมเก็บไว้กล่องบน โอเค เดี๋ยวผมจะไปเผา <coughs> ผมจะย้ายของ เดี๋ยว ย้ายของก่อน ย้ายของก่อน ผมย้ายของก่อน ขุด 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 โอเค ย้ายของนะครับ ย้ายของมา ย้ายของเข้าบ้านเลย ย้ายของเข้าบ้านเลย ปรับ <coughs> ไม่เอาไว้ตรงนี้ดีกว่าเปลือง ผมอยากจะให้มันดูแบบ อันนี้หน่อย เรียกว่าอะไร แออัด ปรับเข้าไป แล้วก็ เราจะใช้กี่อันวะ หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ ห้า ใช้5อันนะครับ สี่ ห้า แล้วก็ เราจะคราฟไม้นะครับ โอเค ไป ประมาณนี้ เราก็รอนะครับ โอเค เราก็จะเก็บของรอ นะครับ แล้วก็ที่เราระหว่างรอเนี่ย ผมจะ ไป ปิดเข้าไป ก็โยนทุบตรงนี้ทิ้งวะ ดูแปลกๆว่ะ จริงๆ รู้สึกแปลกๆ ผมว่าลองเอาอย่างอื่นมาแปะดูไหม ชอบเปิดกล่องนี้ยังวะ นี่ครับ Might Oak Oakwood Plank Oakwood นะครับ ปึ๊บ ไม่แย่นะเว้ยจริงๆอ่ะ ทุบทุบทุบปั๊บ วาง จริงๆอ่ะ ดูดีเลยอ่ะ โอเค ถึงไหนละ ได้แล้ว มันสามารถคราฟเป็นแผ่นได้ปะ มันคราฟเป็นแผ่นได้ท่าน เฮ้ยมันคล้ายเป็นแผ่นได้ แต่ผมอยาก คงความคลาสสิก อ้าว จะขอใช้ เป็นแบบ เป็นบล็อกแล้วกัน มันคงความคลาสสิก ชอบอะไรที่มันคลาสสิก คลาสสิกเนี่ย มันดูดี โอเค ปั๊บ ชึบ ปั๊บ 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 ชับ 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 ดูดี โอเค ตอนนี้มันมืดแล้วครับ เรารีบนอนดีกว่า ห้องก็ไม่มีไฟแล้ววะ มีอยู่มั้ง ไฟ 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 โอเค แปะไว้ตรงนี้ นอนครับ ได้นอนละกู ตื่นมา โอ้โห โอ้โห มึงอย่าเพิ่งเข้ามาในดิสกันดิ ผมจะเอาอะไรเป็นพื้นดี ผมเอานี่เป็นพื้นดีว่าผมมอง ผมว่าเอาสิ่งที่ผมมีเยอะๆดีกว่าตอนนี้ ก็คือหินนะครับ หินมีเยอะมาก โอเคเนาะ วางเข้าไป ปับ ปับ ชึบ เอ้า วางซะอย่างนี้เลยเหรอ โอเค ทุบออกก่อน โอเค ประตูก็ยังพังนะ แต่เตียงลอยอะ คืออะไรงง โอเคครับ ประตูออกมา ชึบ ปับ มาดูกันทิ้งของด้วย ทิ้งของก็ กดค้างนะครับ กดค้างไป โอเค ปิดประตู บ้านหลังใหม่ดูดีกว่าเดิม โอ้โห ทุบทิ้งดีกว่าครับ ต้นนี้ มัน เขาเรียกว่าบังทัศนียภาพ ทัศนียภาพเลยนะเนี่ย มาบังทำไม ทุบออกไป ดูดี ดูดี ดูดีกว่านี้นะ ถ้ามันรู้สึกแปลกๆเหมือน <laughs> ผมรู้สึกแปลกๆกับบ้าน แต่ผมก็ต้องทำใจนะครับ แป๊บแค่ โอเค ผมมีท็อตเหลือ ผมจะเอาปักไว้แถวนี้ครับ เพื่อกัน สิ่งที่เรียกว่า creeper นะ ผมเกลียดมาก creeper เนี่ย ตอนแรกแม่งมันเกิดตรงเนี้ยเลยอ่ะ ถ่านผมเริ่มเหลือน้อยแล้ว เดี๋ยวผม จะลงไปเอาถ่าน เฮ้ย มันอยู่ไกลไป ขี้เกียจดีกว่า ขี้เกียจ ขี้เกียจ ขี้เกียจละ เฮ้ย เดี๋ยว ถ้าผมลองโยนตัวนี้ทิ้ง <laughs> นึกว่าผมจะปั๊มได้ <laughs> โอ้โห ลำบากเลยกู ทุบทิ้งไป โอเค ไปโดดไป ถ้าท่านได้มาเห็นแบบมือผมตอนแบบกระโดดอย่างนี้นะ <laughs> คือผมเป็น โอ้โหมันช่างลำบากนะจริงๆมันมีอันนี้บอกว่าเรือ มันมีเรือป่าวะเกมเนี้ย จริงๆผมมีวิธีคราฟเรือนะเว้ย ไม่รู้มันคราฟได้อยู่ป่าวะ โอเคออกมาก่อนนะครับ ผมมีวิธีคราฟเรือนะครับ ก็คือเราก็คราฟตัวนี้ ปรับ ได้ป่าวะมีป่าวะ ผมว่ายังไม่มีเรือว่ะ ผมก็คิดอย่างนั้น เพราะว่ามันยังไม่น่ามีเรือ โอเคเนาะ ธนูก็ปกติ โอเคโห อยากได้มากครับสีไดมอนด์เนี่ยนะ หายากมากนะครับ จริงๆ มันจะมีอุปกรณ์หนึ่งเนี่ย ตรงเนี้ย Stone Cutter เหรอ โอ้โห ตอนนั้นกูอ่านไม่ออกเลยนะครับ ตอนนี้กูเพิ่งมาอ่านออกตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าจะใช้ทำอะไรวะจริงๆไอ้ Stone Cutter อะไรอย่างเงี้ย โอเค โอเคครับผมนะ เดี๋ยว วันนี้เราจะไปทำอะไรกันนะ วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะไปขุดเหมืองนะครับ หา แร่ต่อนะครับ วันนี้ก็ นานหน่อยนะครับไป ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เรารีบไปเลย ในเหมืองก็ไม่น่ามีสัตว์ ไม่เรียกว่าอะไรไม้ให้ขุดใช่ไหม ดังนั้นเราก็ไม่ต้องเอาไปนะครับเราก็เก็บไว้นะครับ นี่ครับ เหมืองที่เราจะลงเฮ้ย เห็นเจ้าตัวเขียวไหมครับท่าน เราจะไปไฟกับมันกัน มาไอ้น้อง ไฟกับพี่ไอ้น้อง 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 อย่าระเบิดไอ้น้อง อย่าระเบิด ขออย่าระเบิด ตายห่าไปซะ ฆ่า creeper ก็ จบไปเยอะแล้วนะ จริงๆ ผมก็เริ่มเหนื่อยละ <laughs> คือแม่งอัดไป2รอบอะคือแบบโคตรโคตรเปลืองนะครับ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไปแค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้คือผมเตรียมของไว้แล้วนะครับ part หน้าเราจะลงเหมืองแบบเต็มรูปแบบ บอกเลยรวย รวยหินนะครับ โอเค ตอนนี้บ้านเราก็เสร็จสมบูรณ์แบบนะครับผมได้กระจกได้บ้านแล้วนะ โอเคครับผมเจอใหม่ part หน้าผม กดไลค์แชร์ Subscribe เมนนะครับมันก็ยังไม่หยุดกันเนาะ ไม่น่าเข้าดิสนีย์มาเลย โอเคครับ เจอใหม่ part หน้าครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ